สวัสดีครับ อู่ช่างต้นเซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็จะพามา ทำไอ้เวฟร้อยยี่สิบห้าไอปลาวาฬนะครับ คันนี้ ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ เป็นร้อยยี่สิบห้าไอปลาวาฬ นี้ลูกค้าแจ้งมาว่ารถสตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดยากแล้วกระตุก กระตุกติดขี่มาได้ พอ ตอนแรกสันนิษฐานว่าไม่ปั๊มติ๊กแรงดันตกก็หัวฉีดพัง แต่พอเช็คแรงดันปั๊มติ๊กปกติหัวฉีดเปลี่ยนลูเปลี่ยนตัวใหม่ก็ ไม่ติดก็สรุปว่าปั๊มติ๊กกับหัวฉีดใช้ได้ ที่พอมาไล่ดูไฟ สรุปไฟไม่ออกหัวเทียนนะ ไม่มีไฟออกนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เห็นไหม เห็นไหมครับ ไม่มีไฟออกนะครับ ก็เรามาไล่ดูแล้ว ไล่ ไล่จุดเล็กๆก่อนนะครับ เปลี่ยนคอย เอาคอยอีก ปลาวาฬอีกคันหนึ่งมาใส่นะครับทีนี้ ก็มาลองดู ก็ไม่มีไฟกล่องไฟ เนี่ยครับ เอาอีก ตัวหนึ่งมาใส่ ก็ ยังไม่ติดอีกครับยังไม่มีไฟ ก็มาเช็คดูไฟตัวนี้ ไฟเส้นขาวนี้ออกปกติ แต่ว่ารถไฟไม่จ่ายออกหัวเทียนครับ นี่คือ ไล่ปัญหาไล่ปัญหาจุดเล็กๆก่อนครับคอยไล่แล้วไม่มีไฟ กล่องเปลี่ยนแล้วไม่มีไฟ ก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือมัดไฟครับ มัดข้าวต้มตัวล่างนี่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยว ผมเบิกอะไรมา เปลี่ยนเดี๋ยวรื้อออกมาดูก่อนนะครับรื้อมาเช็คดูก่อน ว่ามันอาจจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับรถมันหลายปีแล้ว ยังไงผมเบิกอะไรมา ใส่เดี๋ยวผมทำคลิปต่อนะครับ ลุยครับเดี๋ยว ไปทำชุดไฟล่างกันต่อนะครับ ครับก่อนไปก่อนจะเปลี่ยนมัดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เขี่ยไฟตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ เปิดที่กุญแจ ตาดับ นี่นะครับมีไฟนะครับ นี่นะ ไฟขึ้นปกตินะครับ แต่เราจะมาทำการถอดเปลี่ยนดูนะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปถอดใส่เลยนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ เบิก มัดไฟมาใหม่แล้วนะครับ นี่เบิกแท้ศูนย์นะครับ ก็จะมาเป็นกล่องนี้เลยนะครับ แกะให้ดูด้านในครับ มัดไฟก็จะเป็นห่อถุงสีเหลืองนี้มานะครับ แกะเลย นี่อันนี้คือมัดไฟใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่กับนี่ใส่เข้าไปกับเจ้า เอฟ ร้อยห้าไอปลาวาฬนะครับ สาเหตุที่ ไฟไม่จ่ายออกหัวเทียนนะครับก็อาจจะเป็น ชุดมัดไฟนี้ก็ได้ครับ คันนี้จะเปลี่ยนอันใหม่เลยนะครับ อันเก่าก็จะถอดออกเดี๋ยวจะพามารื้อชุดเก่าออกก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปถอดกันเลยนะครับ ครับผมนี้ก็ได้ล้างเป่าฝุ่นออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำการใส่มัดไฟ ตัวใหม่เข้าไปในนี้แล้ว ใส่เข้าไป มันจะบังคับให้อยู่ตรงนี้เลยนะไม่ต้องไป ใส่ไม่ยากครับ น็อตสี่ตัวเนี่ยมันจะมี ตัวยาวสามตัวตัวสั้นสองตัวนะ ก็ใส่ให้ถูกอ่ะมันก็บังคับไปแล้ว ตัวสั้นใส่ตัวที่สองเนี่ย ขันเข้าก็ ใช้พีเจตัวทีได้ ใส่ก็ง่ายๆไม่ยากครับ มันก็ ขันแค่แน่นตึงๆมือครับอย่าไปโหนนะ ถ้าไม่เกี่ยวหวานเลยรูดได้นะ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ครับเปลี่ยน ก็เมื่อประกอบเข้าในรถนะจะมีบูทสองตัวนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ บูทล็อกแน่ หรือใส่ใส่ในรถก็ได้ครับ ใส่เข้า นี่ตัวล็อกบูทล็อกนะ นี่ก็ เบิบแกนใหม่นะครับ ใช้ของแท้นะครับ ดีสุดครับ ก่อนใส่ประแกนเข้าไปก็เช็ดชู่เช็ดหรือ ผ้าสะอาดก็ได้นะ เช็ดพื้นผิวให้สะอาดครับ ประแกนอะไรก็ขูดต้องขูดนะถ้ามีประแกนติดอยู่ อันนี้ผมขูดประแกนแล้วก็เช็คดู บูชสลักเฟือง สตาร์ทนะครับเช็คดูก่อนประกอบเข้าทุกครั้งนะ เราใส่ประแกนเข้าไปเลยนะ โอเค แล้วก็มาปกฝาครอบจานไฟนะครับ มันค้ำอะไร ยางนี้ยังยังใหม่อ่ะมันก็เลยหนึ่ง ต่อไปก็ ใส่น็อตนะครับ น็อตก็จะมี ตัวยาวตัวสั้นนะครับ ตัวสั้นสองตัว มีตัวล็อก อยู่ตรงนี้หนึ่งอ่ะ อันนี้ตัวยาวน็อตยาวแล้วก็มี ตัวล็อกสาย ใส่เข้าไป ตัวบนสุดก็ตัวสั้นนะ สั้นสองตัวนี้ แล้วใส่เข้าไป ขันไล่ไปนะครับอย่าขันแน่นเรียงกันนะ ไล่ไขว้กันไปนะ ไม่ต้องขันแน่นนะ มันก็ไล่ไปเรื่อย ต่อไปก็มาไล่ขันตึงนะ ตึงพอประมาณนะอย่าไปโหนมันนะ มันก็อยู่แล้ว ถ้ามันรั่วจริงๆค่อยมาอัดอีกจริงไม่รั่วหรอกขันแค่ ตึงพอประมาณ นี่มาเสียบปลั๊กเข้านะ โอเค ร้อยเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าไฟหยองหัวเทียนหรือเปล่า มาลอง ที่กุญแจ ไฟออกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองใส่หัวเทียนเข้าในรถเลยนะมาติด ครับตอนนี้ก็ได้ใส่หัวเทียนเข้าไปในรถแล้วนะครับเดี๋ยวมาลอง สตาร์ทดูนะครับว่าจะติดเครื่องได้หรือเปล่าจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เปิดสวิตช์ หัวฉีดทำงานปั๊มติ๊กทำงานนะครับลองสตาร์ทกันดู โอเคครับรู้เรื่องครับ สรุป เวฟร้อยยี่สิบห้าไอปลาวาฬคันนี้มัดไฟพังครับ ตอนมัดไฟเก่าก็ ลองเอาไฟจี้ดูกับโครงแล้วนะครับก็มีไฟ ก็บางคนอาจคิดว่ามันไม่พังครับแต่จริงๆมันพังครับเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนอันใหม่แล้ว เปลี่ยนอันใหม่รถสตาร์ทติดไฟมาหัวเทียน สตาร์ทติดเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ บิดได้ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกรอบนึง นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายๆครับปิดติดมือเลยครับ ไฟติดปกตินะครับไฟสูงไฟต่ำ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆช่างหรือ ใครที่ทำรถกันเองครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะ ก็ ไล่จากจุดเล็กๆก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ก็ไล่จากคอยเทียนไว้ครับ ไล่ไปเรื่อยไล่ไปดูไปปกติผมว่าเปลี่ยนกล่องเอากล่องอีกคันมาลองก็ เหมือนเดิมไฟไม่ออก กล่องไม่พังมาไล่ดู สรุป มัดไฟนะครับอันนี้ได้ทำการเปลี่ยนไฟครับ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ สำหรับ เวฟร้อยยี่ห้าไอปลาวาฬครับที่ไฟไม่ออกหัวเทียนครับ สรุปก็คือมัดไฟพังครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดู ไฟไม่ปิดทำงานปั๊มติ๊กทำงานนะครับ โอเคครับ สตาร์ททีเดียวติดเดินเบานิ่งๆครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ